สวัสดีค่ะแม่แม่จัดเต็มมากนะคะ วันนี้เป็นต้นคริสต์มาสกันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ วันนี้น้องเมดามีงานที่โรงเรียนค่ะ เขาจัดคริสต์มาสปาร์ตี้นะคะ ที่โรงเรียนของเด็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องธีมเขียวแดงขาวนะคะ อันนี้น้องเมดา อ่าสวัสดีค่ะ เป็นแซนตี้นะคะ จุ๊บมา จุ๊บมาอ๋อ ตื่นยังลูก นะคะ <laughs> ก็นะคะ อยู่ในรถนะคะ วันนี้รีบมากยังไม่ได้กระดกเลยนะคะ น้ำมะกรูดช็อตนะคะหนึ่งช็อต ช่วงนี้มีช่วงที่ให้แม่ๆส่งคลิปกระดกน้ำมะกรูดช็อตนะคะ ใครกระดกได้สะใจโดนใจครูก้อยที่สุดเนี่ยนะคะห้ารางวัลนะคะ รับไปเลยมะกรูดช็อตหนึ่งแพ็คนะคะหนึ่งแพ็คก็มีทั้งหมดสิบช็อตแบบนี้นะคะ กระดกส่งมาทาง ไลน์ แอดนะแม่ไม่ต้องยาวนะ ความยาวแค่ไม่เกินหนึ่งนาทีนะ แล้วก็อย่าลืมเขียนแคปชั่นโดนๆมาด้วยอ่ะมาครูก้อยกระดกให้ดูนะ ว่าแบบสูตรครูก้อยยังไงนะ เขย่าเขย่านะคะ นี่ วิตามินซีสดไบโอฟลาโวนอยด์และควอซิทีนสูงสุดก็อยู่ในขวดนี้ล่ะ กระดกแล้วนะ รวดเดียวจบ ตอนนี้ต้นคริสต์มาส แก้มแดงเลยนะคะ เลือดไหลเวียนดีมาก จบแล้วค่ะหนึ่งช็อต อย่าลืมส่งมาเยอะๆนะ เอามะกรูดไปดื่มฟรี บำรุงไข่นะคะ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดปรับสมดุลฮอร์โมน ติดลูกง่ายนะจ๊ะ